ผมนายเพชรรุ่งสุขประเสริฐกำนันตำบลชุมแสงสงครามอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ก็ได้ซื้อ New X มาใหม่นะครับก็ซื้อมาได้ประมาณครึ่งเดือนยังเป็นป้ายแดงอยู่นะครับก่อนหน้านี้นะครับทีแรกก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะซื้อนะครับพอดีได้ไปลองขับ New X ตัวเก่ารุ่นเก่ากว่านี้นะครับของน้องมันขับดีกว่าก็เลยตัดสินใจขายตัวเก่ามาซื้อ New X ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน สี่คูณสี่ นะครับเป็นตัว โฟร์วิน ก่อนจะซื้อคันนี้ก็ได้ทดลองขับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทางเซลล์บริษัทอีซูซุก็แนะนำนะครับก็แนะนำหลายๆอย่างอพอดีเราก็ยังไม่ได้เชื่ออะไรนะครับก็เลยตัดสินใจลองขับเสร็จแล้วก็เหมือนตามที่พนักงานนะครับที่เชียร์ว่า New X ตัวนี้เป็นรถที่สมบูรณ์แบบนะครับการทรงตัวดีมากระบบคล้ายๆตระกูลยุโรปนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อ New X ตัวนี้มานะครับ ส่วนมากก็วิ่งไปประชุมที่อำเภอบ้างนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ใช้เป็นภารกิจออกตามหน้างานต่างๆนะครับเช่นเหมางานเกี่ยวกับงานดินขุดลอกคลองถนนทำทางทางก็อาจจะเละหน้าฝนยิ่งเละเลยตอนนี้ผมก็เลยตัดสินใจซื้อ New X ตัวนี้เป็น โฟร์วิน นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่อง สามพัน ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับที่สัมผัสความสวยความมาตรฐานความคงทนนั้นผมใช้ Isuzu มาตั้งแต่ตอนอายุสิบกว่าขวบแล้วนะครับตั้งแต่รุ่นเก่าๆใช้ Isuzu มาตลอดเลยความคงทนหรือความประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับ Isuzu ช่วงล่างเขาก็ดีมากนะครับช่วงล่างดีหนึบดีแล้วก็ใช้ทนนะครับใช้ทนทานก็เลยติดตาม Isuzu มาตลอดครับ การบริการหลังการขายก็ที่เคยสัมผัสมานะครับดีครับดีมากครับพนักงานฝ่ายบริการนะครับเขาก็ได้นัดการแจ้งเตือนต้องเข้าศูนย์ช่วงไหนหรือจะจองล่วงหน้าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเข้าไปแล้วก็จะได้ไวเผื่อลูกค้ามีธุระ สิ่งที่ประทับใจส่วนที่หนึ่งเลยในส่วนตัวผมที่เคยใช้นั้นเช่นไปต่างจังหวัดด้านหลังนั้นรถคันนี้สามารถนอนได้เหมือนห้องนอนน้อยๆได้เลยนะครับเพราะว่ารุ่นอื่นที่สัมผัสมามันมันปรับไม่ได้แบบนี้ผมก็ได้เดินทางต่างจังหวัดตลอดนะครับบางทีไปมืดค่ำอะไรงี้เราอยู่ตามปั๊มเราก็สามารถจอดตามปั๊มแล้วเรานอนได้เลยนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องน้ำมันนะครับเทียบเทียบดูนะครับผมว่าประหยัดมากนะครับขนาดตัวนี้เครื่อง สามพัน นะครับใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้วก็รีเมทกล่องไปนั้นนะครับสามารถเหยียบได้ประมาณสองร้อยกว่าสองร้อยยี่สิบนะครับแต่ก็ต้องระวังความรอบคอบนะครับความเร็วเร็วมากนะครับ ก็บอกพี่ๆน้องๆนะครับท่านใดที่อยากใช้ Isuzu New X ลองสัมผัสขับก่อนก็ได้นะครับก่อนตัดสินใจที่ศูนย์ตัวแทนก็มีให้ขับอยู่นะครับมีทั้งเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เครื่อง สามพัน จะเป็นตัวธรรมดาก็ได้นะครับถ้าไม่ขับสี่ก็มีนะครับอยากให้พี่ๆน้องๆลองใช้ดูครับใช้ได้อย่างดีมากครับ ISUZU MU-X เยี่ยมตอบโจทย์ผมสุดยอดเลยครับ